ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรทุกคำอวยพรที่มาจาก ส่งมาให้แล้วก็ที่เป็นแบบมาจาก ของขวัญแล้วมาจากวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝนตกนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ที่เสียสละเวลามาให้นะครับทั้งพี่นุชพี่นุชานุชนุชาน้องนุชน้องนุชา นุชทุกสายนะครับ <laughs> อยากลงรูปเหมือนกันใครมีรูปอะไรแบบว่าเท่ๆบ้ามาหน่อยครับ ไม่ค่อยมีรูปเลย ยังไม่ได้เปิดเล่นโทรศัพท์เลยครับ นี่โทรศัพท์แบบไม่แบตหมดมา3 วันแล้วเนี่ยไม่ต้องชาร์จเลยเพราะว่าไม่ใช่แบตดีนะไม่ได้เล่นโทรศัพท์ ก็ ฝนตกมาก ปวดหัว เพราะว่าเป็นแบบ เหมือนไอ้ ความดันต่ำอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็ปวดหัวมาก แล้วน้ำมูกก็ไหลนะครับ มันมึนๆ แต่เราก็เตรียมทุกสถานการณ์เลยว่าแบบเราต้องทำไง กินยาไหมหรืออะไรไหม
จะช่วยอ่านแล้วอ่านไม่ทัน เม้นแบบว่า ทานยานะคะกินยาด้วยนะ เออ
ทานยา